สวัสดีครับเดินเอียงออนทัวร์ Yummy คลิปนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านเฉลิมข้าวแกงบุฟเฟ่นะครับ ร้านนี้ก็จะขายอาหารแนวข้าวแกงนะครับบุฟเฟ่นะครับก็อยู่กันที่ อิ่มละประมาณ50 บาทนะครับต่อหัวนะครับ เมนูหลากหลายมากนะครับในร้านนะครับมีทั้ง 15-20 เมนูนะครับ ก็พี่บอลซึ่งเป็นเจ้าของร้านก็จะทำเติมกันอยู่เรื่อยๆครับ ในส่วนเรื่องราวของร้านนะครับมีเมนูอาหารอะไรบ้างและความเป็นมาจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับพี่บอลนะครับ ครับพี่บอลเปิดร้านมานานยังครับพี่
เปิด
ตอนนี้
13-14 ปีแล้วพี่
โอ้ยถือว่านานมากเลยนะครับ13-14 ปีแล้ว ตอนนั้นเมื่อก่อนโทษทีครับเมื่อก่อนทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อแต่ก่อนก็ทำงานแบบ ออฟฟิศทำงานอยู่แต่ตอนนี้ก็
อ๋อทำงานออฟฟิศ
แทนคุณพ่อพอก็ ปล่อยให้เรา
<laughs> แล้วเริ่มแรกนึกยังไงครับถึงมาขายเป็นข้าวแกงบุฟเฟ่ต์ครับพี่
รับ อ๋อตอนแรกพ่อก็อยากจะ ตอนแรกพ่อก็คิดว่าข้าวแกงราดแกงตามสั่งมันมีเยอะแล้วไง
อ๋อ
พ่อก็อยากจะ ช่วยเหลือกัน
อ่า
ขายเป็นบุฟเฟ่ต์มันก็ได้ประหยัด
อ๋อประหยัดกว่า
ครับ
<laughs> ก็
ได้อิ่มด้วย
ก็พูดง่ายๆว่าก็คืออยากให้ทุกคนได้ทานแบบว่าให้เต็มอิ่มมากกว่าครับ
ได้ทานอาหารครับ ครับผม
ก็เลยแบบว่าไม่ขายแบบว่าเป็นราคาต่อจานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ซึ่งปกติแล้วเขาก็จะขายกันอยู่2 อย่าง 50อะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือตักได้ครั้งเดียว
ครับ ครับผม นี่เราตักไม่อั้นเลยครับลูกค้าชอบก็เลือก
ก็คือมีแนวคิดว่าอยากจะให้ลูกค้าได้กินเต็มอิ่มจริงๆ
ใช่ได้อิ่มครับ
ตักแบบไม่อั้นนะครับ ก็คือตอนนี้ที่ร้านเปิดอยู่ที่ราคาบุฟเฟ่
50 บาท
50 บาท ตักแบบไม่อั้นเลยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
แล้วมีกฎกติกาอะไรบ้างไหมพี่แบบว่าทานอะไรยังไงแบบ
มันก็มีอยู่ครับแต่ว่า
แต่ก็ไม่ได้ตึงมาก
ไม่ถึงมากครับ
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆครับ
ก็อย่างเช่นแบบว่าคือพูดง่ายๆว่าให้ทานได้หมดอะเนาะพี่เนาะ
ครับผม เม็ดกะหมู
ลูกค้าเพียบเลยครับตอนนี้ ก็พูดง่ายๆว่าขวัญใจที่แท็กซี่พี่วินมอไซค์เนาะพี่ส่วนมากมาทานกันเยอะ
ครับ
แล้วก็คนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ต้องบอกว่าขวัญร้านพี่เขาขวัญใจรากหญ้ามากเลยนะครับ ว่าเมนูแบบที่ขายดีเลยของร้าน
ที่ขายดีมีคะน้าหมูกรอบผัดเป็ด กะเพราเนื้อ
อ๋อผัดเป็ดเนาะแล้วก็กะเพราเนื้อ
นะ
ครับมีผัดเป็ดด้วยเหรอพี่
มีเป็ดย่างผัดกระเทียมครับ
อ๋อมีผัดเป็ดย่าง เมื่อก่อนพี่ขายอยู่ราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่
เริ่มแรก25 บาทครับ
25 บาทนี่เหรอ
ครับ
ขายตั้งปีอะไร 13 ปีที่แล้วนะ
ปี53ครับ
ปี53ขาย15 บาทเอ้ย25 บาทหรือ15 บาท
25 บาท
25 บาท โอ้แล้วมันกำไรเอา ไปได้ยังไงอ่ะพี่ของก็อย่างที่รู้ๆอยู่
ครับผม
ก็แพงอยู่นะ
ครับตอนแรกก็เราก็อยู่ได้ เพราะว่า วัตถุดิบมันก็แพงขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ขอลูกค้าปรับ
แพงขึ้นเนาะ
เหมือนว่าปีละ5 บาทเนี่ย
อ๋อปีละ5 บาทแต่ก็จะมีป้ายแบบแจ้งอะไรไว้ก่อนไหมพี่
เพื่อ ครับ ก่อนนั้นก็แจ้งครับ2 เดือนก่อนว่าพี่ไอ้ 2 เดือนหน้าก็ปรับอีก5
อ่า
บาทเนาะ
อ่ แต่ก็คือแจ้งไว้ก่อน
ครับผม
เราไม่ว่ากันลูกค้าก็น่าจะเข้าใจอยู่เนาะพี่
ครับผม สวัสดีครับ
อืม ต้องบอกว่าตอนนี้ คนเยอะมากเลยนะครับ ตักกันพูนๆจานเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า อาหารร้านพี่เขามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูเมนูอาหารวันนี้บ้างนะครับ ก็วันนี้ก็จะมี ผัดขิงไก่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นคะน้าหมูกรอบ ผัดวุ้นเส้นก็มีนะครับ ผัดวุ้นเส้น อันนี้เป็นเป็ดเหรอพี่ อันนี้เป็นเป็ดนะครับ เป็ดจะขายดีมากเลยนะฮะ <laughs> ลูกค้าตักเยอะมากเป็ดห้องลงละ อันนี้ก็จะเป็นผัดใส่บัวครับใส่หมูนะครับ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็น ผัดเผ็ดปลากายนะครับ อันนี้เป็นเครื่องในไก่ก็มีครับตัวนี้ เครื่องในไก่ ผัดกะเพราเครื่องในไก่นะครับ แล้วก็ นี่เพิ่งลงใหม่ๆเลย ฟันกุยเลยครับ เป็นผัดถั่วงอกนะครับ
หมูยอกะเพรา
หมูยอกะเพราก็มีครับ แล้วก็ในส่วนน่าจะเป็นผัดบวบนะครับ อันนี้เป็นอะไรพี่ผัดอะไร
กุนเชียงกากหมู
อ๋อกุนเชียงผักหมูพริกแกงนะครับ กุนเชียงผักหมูพริกแกงครับ นั่นเลย
กินได้แต่ต้องกินให้หมด
จากที่มายืนอยู่นะครับคนจะเยอะมากเลยนะครับ ที่นั่งก็จะยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ มีที่นั่งสะดวกสบายครับ คนก็ทยอย มาอุดหนุนร้านพี่เขาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นพี่ แท็กซี่พี่วินมอไซค์พี่ messenger นะครับที่มาส่วนมากนะครับขับรถมอไซค์มาจอดกันง่ายครับสถานที่ บางทีก็นั่งกันเป็นรถกระบะมาครับมาทำงานผ่านกันมานะครับก็มาแวะชิมกันนะครับ เดี๋ยวไปดูพี่บอลแกผัดนะครับ
แกง
ปกติแล้วพี่ทำวันละประมาณกี่เมนูได้ครับพี่บอล
หลักๆก็
ครับ
เราตั้งหน้าร้านก็12 13อย่าง
อ๋อ12 13อย่าง
แล้วก็มันมีทั้งหมดก็ประมาณ20กว่าอย่างอ่ะ
แต่ว่าก็คือ
แล้วก็เติมไปเรื่อยๆประมาณ 70-80กระทะต่อวัน
เติมไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่ อย่างเมนูไหนที่ขายดีคล่องๆพี่ก็จะเติมมันอยู่เรื่อยๆนะทำเติมกัน
ครับ
ตอนนี้ทำเมนูอะไรครับพี่
นี่แกงกะทิแกงฟักทองไก่ครับ
อ๋อแกงฟักทองไก่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำไหมพี่กะทิน้ำใช่ไหม
เป็นกะทิครับเป็นหัวกะทิครับ
อ๋อ แกงเป็นถั่วกะทิเนาะ อันนี้ก็คือผัดกะทิให้แตกเลยเนาะพี่เนาะ
ครับมันหอมกะทิก่อน หอมแล้ว
เดี๋ยวก็รอให้เดือดหน่อยแล้วก็ อาจจะใส่ วัตถุดิบลงไปครับ นี้หลังจากกะทิ เดือดแล้วนะครับ พี่เขาก็จะใส่เป็นไก่ลงไปครับ ตัวนี้เป็นหางกะทิเนาะ
ครับ
คือพี่ตอนแรกเขาก็ผัดหัวกะทิกับพริกแกงไปแล้ว นี่ก็จะใส่หางกะทิไปนะเติมนะครับ เมนูนี้ผมชอบมากแล้ว ฟักทองชอบกินฟักทองครับ หลังจากไก่สุกดีแล้วเนาะพี่
ครับ
เขาก็เริ่มมาเอาฟักทองมาใส่แล้ว พี่บอลครับแล้วในส่วนของร้านนี่เปิดปิดตั้งประมาณกี่โมงครับพี่
ผมเปิด6 โมงเช้าปิดบ่าย 3
อ๋อเปิด6 โมงเช้าปิดบ่าย 3เนาะพี่เนาะ
ครับผม
แล้วส่วนขายวันไหนบ้างครับพี่เผื่อมี
ขายตั้งแต่วันอังคาร
ลูกค้ามา
ถึงอาทิตย์หยุดวันจันทร์
อ๋อ ก็พูดง่ายๆก็เปิด6 โมงเช้านะครับถึงบ่าย 3นะครับ แล้วก็ขายอยู่กันที่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ ก็ท่านใดขับรถผ่านมาแถว ย่านนี้ก็สามารถที่จะมาชิมร้านพี่เขาได้นะครับ ไอ้ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าถนนอะไรนะพี่จุดของร้าน
ถนนสารสินนะพี่
อ๋อถนนสารสิน
ครับอยู่หลังสวนลุมพินีนะครับติดกับรั้วเลยครับก่อนถึงประตู8นะครับ
อยู่หลัง อยู่หลังสวนลุมพินีเลยนะครับอยู่ตรงประตู8นะพูดง่ายว่าขับรถทะลุ แถวถนนหลังสวนมานะครับ ก็ร้านพี่เขาจะอยู่ที่ตรงนี้แล้วติดกับรั้วสวนลุมเลยนะครับ มาง่ายครับที่นี่นะครับ ผมเมื่อกี้ผมก็ search ใน GPS มาครับก็ ร้านข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็เจอร้านพี่ก็เลย ก็มาชิมกันได้นะครับ เปิด ตั้งแต่วันอังคารนะครับถึงวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ตั้งแต่6 โมงเช้าถึงบ่าย 3นะครับ พี่เขาก็จะ ทำเมนูมาเสิร์ฟเรื่อยๆเนาะพี่เนาะอันไหนคล่องก็พูดง่ายๆว่าของจะ
ครับผม
ไม่หมดนะครับ จะมีเติมมันอยู่เรื่อยๆก็ราคาก็อยู่กันที่50 บาทครับตอนนี้ แกงฟักทองครับใกล้สุกแล้ว
จะสุกแล้ว
เดี๋ยวแอดจะไปชิม ตัวนี้แล้วครับแกงฟักทองครับ
นั่งไปเทข้างหน้า
ก็ในส่วนของร้านนี่ก็จะมีน้ำบริการฟรีเนาะพี่เนาะ
น้ำชาฟรีครับพี่
อ๋อน้ำชาฟรีนะครับ
ถ้าเป็นน้ำขวดน้ำอัดลมมี
อ๋อแต่เราก็จะมีน้ำอย่างอื่นด้วย
เพิ่มสักนิดนึงครับ
ครับก็มาถึงก็จ่ายเงินก่อน
จ้ะ
50 บาท แล้วก็ตักข้าวได้เลยครับตามสะดวกเอาไปแต่พอกินนะครับ แล้วก็ตักอาหารได้เลยตักหลายๆอย่างได้นะครับ
ครับ
ตักอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะ
มันมีกะทิอร่อยดีเลยมันจะข้นเข้มข้นเลย
ถึงเครื่องเลย <laughs>
ข้นแล้วหอมด้วย
เอ๊ะพี่ปกติแล้วมีสาขาอื่นอีกไหมพี่ตามที่นี่
แต่ก่อนมีอีกสาขาหนึ่ง
ครับ
อยู่หลังโรงพยาบาลเทพธารินพระราม 4ครับ
อ๋อพระรามสี่
ก่อนถึงปุยน้ำไทยนะครับ
ครับ อ๋อแล้วก่อนมาทำที่นี่ใช่ไหมพี่
แต่ก่อนเปิดตรงนั้น มา20 กว่าปีแล้วครับ
อ๋อเปิดตรงนั้น20 กว่าปีเลย
อันนั้นเป็นสาขาแรก
สาขาแรกแล้วขายเป็นยังไงพี่เป็นบุฟเฟ่ต์ไหมหรือว่าขายธรรมดา
บุฟเฟ่เหมือนกันไม่อั้นเหมือนกันครับ
อ๋อมันไม่อั้นเหมือนกัน
ครับ
ช่วงแรกๆแล้วพี่เนาะ
ครับผมพอมาอยู่โควิดก็ไม่มีใคร
ครับ
ทำต่อ
ครับ
เจก็ อายุเยอะแล้วเจก็หยุด
อ๋อช่วงโควิดไม่มีใครทำต่อพี่ก็เลย
หยุดเลยครับ
หยุดเลย แล้วก็มาโฟกัสที่ร้านต
ในที่ร้านนี้ก็ทำไปเรื่อยๆครับ
รงสวนลุมอย่างเดียวเลยเนาะ
นี่เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
พร้อมเสิร์ฟนะครับ
ไม่อั้นนะครับ
อันนี้บาน
อันนี้จะเป็น
ฟักทอง
แกงฟักทองไก่นะครับ
ขอบคุณนะครับ ขาดไม่ได้ มันหอม เป็นแก
นี่ก็จะเป็นพริกแกงนะ ต้องบอกว่าพี่เขาใจเย็นมากในการผัดพริกแกงนะคือซึ่งตัวผมก็ทำกับข้าวอยู่อะแกจะผัดแบบว่าให้แตกหอมเลยเนาะพี่เนาะ ตอนนี้แบบว่า ผัดพริกแกงให้แตกนะไม่รีบใส่พวกเนื้อสัตว์นะครับ แกก็จะ เพราะเวลาเราทานเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้ถึงรสชาติที่เป็นพวกข่าตะไคร้อะไรเลยนะครับ เราจะ ปกติถ้าพริกแกงผัดไม่แตกครับ จะขึ้นมาเลยเป็นพวกข่าตะไคร้ของพริกแกงเลยฮะ
ช้อนนะครับ มาช้อน โต๊ะเล็กๆอ่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะครับ
ผมตัก แต่ผมตักประมาณตักดู ใส่เกลือไปหน่อยนึง
เกลือหน่อยหนึ่ง
อันนี้ไฟหน่อย
ไอ้นี้ก็คือเอาจริงแล้วเหมือนมันถ้าบ้านผมเขาเรียกชูฉี่นะพี่ถ้าเหมือน
ใกล้ๆครับ
คล้ายๆพวกชูฉี่ปลาพวกอะไรเงี้ย มันจะผัดเป็นออกแบบ เผ็ดเค็มหวานหน่อยนะ
ใช่ครับ คล้ายกันครับ
คล้ายๆชูฉี่นะครับ พวกชูฉี่ปลาทูอะไรเนี่ย พริกแกงจะผัดลักษณะนั้นเลย
ครับ ใช่ครับ
อาจจะไม่ได้เป็นแกงเผ็ดจ๋าครับจะแบบมีรสชาติหวานหน่อย พี่เอาลงมาแล้ว ตัวที่เด็ดกากหมูกับ กุนเชียงนะครับ ตัวนี้กุนเชียงก็ทอดมาเรียบร้อยแล้ว วัตถุดิบของพี่เขานี่คือพูดง่ายๆว่าพี่เขาหั่นมาพร้อมใช้เลยนะ
เตรียมตั้งแต่เช้ามืด
เตรียมกี่โมงนะพี่เช้ามืดเลยอ่ะ
แบบ
ก็คือหั่น
ตีสี่ตีห้าเตรียมของ
ตีสี่ตีห้ามา
6 โมงพร้อมกินนะ
6 โมงจะพร้อมกินครับที่นี่ พี่แล้วของ ที่ตลาดนี่คือเขามาส่งไหมพี่ ส่วนหนึ่ง
แล้วไปซื้อไปเลือกเอง
อ๋อเราไปเลือกเองเนาะเราจะทำเมนูอะไรก็
ครับ
ไปเลือกซื้อเอง
แล้วก็ใส่ซูบูรุมา สำรองมาส่งครับ
ก็นั่งสำล้อมาที่ร้านนะครับขนของมา
เอาใช่นะครับผม ใช่ครับ
ตัวนี้ก็จะใส่เป็นใบโหระพานะเพื่อให้หอมๆนะ แล้วก็จะมีถั่วบางๆนะครับมีถั่วนิดหน่อยนะครับถั่วไม่เยอะนะครับ ก็จะเน้น
ให้มันเป็นสีสัน
เป็นสีสันนะครับจะเน้นกากหมูกับในส่วนของกุนเชียงนะครับ กุนเชียงนี่บอกเลยทีเด็ดมาก ที่เขาเลือกกุนเชียง ร้านดีมากนะ อันนี้ก็จะโรยพริกเพิ่มความเผ็ดหน่อย
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย นี่เราก็มาดูพี่บอล ทำในส่วนของ อันนี้เป็นเมนูอะไรนะพี่
ผัดหอยลายครับ
ผัดหอยลายนะครับ เมนูผัดหอยลาย วัตถุดิบพี่เขาก็เตรียมมาเลยเรียบร้อย หอยลายเน้นๆนะครับ
เนื้อเต็มเต็มเลย
ถือว่าเป็นเมนูที่ขายดีมากครับอีกเมนูนะผัดหอยลายครับ เพราะว่าห้อง ลงมาเยอะมาก ตัวนี้ที่เด็ดครับใบโหระพานะ เพิ่มความหอมลงไป
สวัสดีเทพ มันแห้งไปแล้วก็ เติมไปนิดนึง
เติมน้ำนิดนะครับ
ไม่เยอะ
อันนี้เป็นเมนูหอยลายนะครับผัดหอยลายพร้อมเสิร์ฟ ก็เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ มีเมนูหลากหลายเลยอันนี้มาเติมใหม่ เป็น แกงไก่นะครับแกงไก่ฟักทองครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมหลายๆอย่างเลย
เดินเอียงออนทัวร์
ครับผม ตักกันพูนๆจานเลยนะครับ
ครับ
เมนูอาหารเยอะมากเลย
ครับผม
เราก็จะมาชิม ข้าวแกงของพี่บอลร้านพี่บอลนะครับ นี่ก็คือร้าน บุฟเฟ่50 บาทนะครับ อยู่ข้างๆสวนลุมพินีนะครับ ก็ผ่านไปผ่านมามาชิมกันได้นะครับ นี่ผมตักมาประมาณ4อย่างนะครับ จะมีผัดหอยลายนะครับ แล้วก็นี่อันนี้เป็น ผัด ลูกชิ้นปลากายนะครับ แล้วก็ นี่น่าจะเป็นแกง กะทิฟักทองนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกุนเชียงผัดกากหมูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันครับ คือ เอาจริงๆเลยครับ รสชาติพี่เขา ไม่กลางนะครับถือว่าเป็นแบบว่าเข้มข้นนะครับเพราะตัวผมเองผมก็ทำอาหารอยู่ คือเป็นเข้มข้นจริงครับก็คือ หวานหวานเผ็ดเผ็ดครับกลมกล่อมครับ อันนี้แอดก็ เติมจาน2นะครับ ติดใจครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่นะครับ ก็สามารถที่จะมาอุดหนุนร้านข้าวแกงบุฟเฟ่นะครับ ร้านเฉลิมข้าวแกงบุฟเฟ่นะครับ ร้านก็จะอยู่ที่ถนนสารสินนะครับก็อยู่ติดกับ รั้วของสวนลุมพินีกันเลยนะครับก็เดินทางสะดวกนะครับมีที่จอดรถนะครับ มาอุดหนุนร้านพี่บอลก็ได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆของช่องเรานะครับเราก็จะมีรีวิวร้านอาหารนะครับร้านเด็ดร้านอร่อยนะครับสตรีทฟู้ดนะครับ แนวนี้กันอยู่เรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ